อัปเดตกฏใหม่นายหน้า TikTok Shop เริ่ม สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การโปรโมทสินค้าที่ไม่เกี่ยวข้อง สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ฝากไปตามฝากไลค์ฝากแชร์วันนี้เนี่ยจะมาพูดเรื่องกฎใหม่ที่จะเริ่มใช้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูข้อมูลจากข้างบนตรงนี้แล้วกันนะครับ เขาพูดเรื่องของเรื่องของการโปรโมทที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็คือเนื้อหาที่ติดตะกร้าที่ไม่ที่ไม่ได้มีการโปรโมทสินค้าที่เชื่อมไว้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่น การแสดงสินค้าอื่นที่ไม่ได้ติดตะกร้าไว้ ไม่ได้แสดงหรือโปรโมทสินค้าที่ติดตะกร้าไว้อย่างชัดเจน live stream ที่ไม่ได้มีเจตนาในการโปรโมทหรือว่าเอ่อไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับสินค้า บางคนเนี่ย หัวใสเนาะนะครับ ก็เปิดไลฟ์ไว้เฉยๆแล้วก็เขียนให้ซื้อสินค้าที่ตะกร้า แล้วก็ไลฟ์ไปไลฟ์มาไลฟ์เดินไปเดินมาไปทำที่ทำงานบ้างที่นู่นนี่นั่น อย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์จะโดนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เขาพูดอธิบายเอาไว้นะครับ เขามีรูปภาพด้วย นี่ก็คืออย่างเช่นอันที่หนึ่งเนี่ยการ live stream ที่ไม่มีการโปรโมทสินค้า หรือไม่มีการแสดงการใช้งานสินค้าที่ติดตะกร้าเอาไว้ คือตะกร้าสินค้าที่เราติดเอาไว้เนี่ย นะครับ สินค้าที่เราเอาติดไว้เนี่ย ถ้าเราจะ ถ้าเราจะไลฟ์แล้วเราพูดถึงสินค้าเนี่ยที่เราติดตะกร้าไว้ก็คือปักหมุดไว้เนี่ยเราจะต้องพูดถึงนะครับ เราต้องพูดถึงสินค้าตัวนั้น แล้วก็มีการเอาให้เห็นนะเออถ้าไม่เห็นเนี่ยก็อาจจะโดนเรื่องนี้ได้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีสินค้าหรือเหมือนที่เราทำจอเล็ก ๆ กันใช่ไหมครับ เอาสินค้าเป็นจอใหญ่แล้วก็เรานั่งอยู่เฉยๆแต่ละมันไม่มี มันไม่มีสินค้าจริงอ่ะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจจะโดนหัวข้อนี้หรือเปล่า นะครับ ต่อมาอีกอันนึงก็คือเรื่องของการแสดงสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ติดตะกร้าสินค้าอื่น เช่น เราจะโปรโมทเครื่องปั่นนะครับ แต่รายการที่เราติดไว้เนี่ยเป็นกระทะอย่างเงี้ย เออ มันไม่ตรงกันอยู่แล้วเนาะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอาจจะโดนนะครับ การโปรโมทสินค้าที่ไม่ได้ปรากฏให้เห็นชัดเจนอยู่นอกจอ หรือว่าไม่ได้ติดตะกร้าไว้ อันเนี้ย ผมกลัวว่า ถ้าเราไปพูดเปรียบเทียบนะครับ สินค้าที่มันเราซื้อมาหรืออะไรเงี้ยเราไปเปรียบเทียบสินค้าที่มันอยู่ที่อื่นที่มันไม่มีอยู่ในจอ หรือว่าไม่มีอยู่ในก้า อันเนี้ยครับอาจจะโดนเราอาจจะไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังว่าเผื่อพูดถึงสินค้าตัวอื่นเนาะเอออาจจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ นะครับการใช้ภาพคำบรรยายหรือคำสัญญาที่ก่อให้เกิดอันนี้พวก overclaim ต่างๆนะคำพูด overclaim ต่างๆ อันนี้ต้องระวังนะครับ การโปรโมทสินค้าหลายชิ้น นะครับ โดยที่ไม่ได้สัมพันธ์กับสินค้าที่ติดตะกร้าไว้ อืม ก็คือเราติดตะกร้าไว้เนี่ยมันมีกี่ชิ้นก็แล้วแต่เราต้องพูดถึง ถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ติดตะกร้าไว้ อันนี้เขาห้ามพูดถึง เนาะอันเนี้ยมันก็จะมีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ง่ายดีอ่ะดูอย่างอันนี้แล้วกัน เนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะมีเห็นไหม ก็คือโปรโมทสินค้า ไม่สัมพันธ์กับที่ติดตะกร้าไว้อ่าดูรูปง่ายๆเลย คุณติดตะกร้าเป็นรองเท้าแตะ แต่คุณไปโปรโมทหรือว่าพูดคุยหรือเอาสินค้ามาวางเนี่ยเป็นรองเท้าบูทเห็นไหมแบบนี้ก็โดนเห็นไหมมันไม่ตรงกันอยู่แล้วนะครับ อย่างรูปนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรครับ สินค้าที่ไม่ต่อได้เป็นจุด สนใจหลัก ก็คือคุณพูดคุณเอาสินค้าไหนมาเป็นสบู่เป็นแชมพูเป็นครีม นะครับ แต่นู่นคุณไปพูดถึงเรื่องอะไรครับ เอ่อพิซซ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะนั้นเราเอาอะไรขึ้นไปเนี่ยเราต้องพูดถึงสิ่งนั้นแสดงถึงนั้นหรือโชว์สิ่งนั้น อันนี้ก็น่ากลัวนะการแสดงสินค้าที่ไม่เอ่อไม่ได้แสดงสินค้าจริงก็คือเรามีแชมพูยี่ห้อนี้เราอยากโปรโมทเนาะแต่เราเอาแชมพูตัวอื่นไปยกให้ดูหรือเอาไปชูให้ดูหรืออาจจะเป็นแค่รูปภาพหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วเอามาแปะ ก็ก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้มีสินค้าจริงอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้เขาพูดถึงสิ่งที่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเนาะก็คือสิ่งที่ควรทำนะครับข้อหนึ่งเนี่ยทำให้สินค้าเป็นจุดสนใจอย่างเช่นแสดงสินค้าเห็นชัดเจนอย่างชัดเจนสาธิตการใช้แสดง แสดงสินค้าในมุมต่างๆนั่นแปลว่าเราต้องมีสินค้าจริงเอามายกเอามาชูเอามาสาธิตการใช้ให้แสดงให้เห็น นะครับ แล้วก็พูดอธิบายสินค้าเห็นไหมเนี่ยเรื่องของน้ำหมักเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งมันก็จำเป็นแล้วแหละต่อไปก็คือต้องมีสินค้าหรือเปล่าถ้าไม่มีสินค้าเนี่ยทำเป็นภาพฉากเป็นฉากขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะโดนนะครับ อาจจะโดนได้นะอันนี้คืออาจจะโดนได้หรือบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราทำคลิปถือสินค้าอย่างเดียวล่ะได้ไหมนะครับอันนั้นคือเราเรามีสินค้าอยู่จริงเนาะแล้วเราก็อาจจะใส่เพลงเราอาจจะใส่ข้อความเราอาจจะใส่ข้อความรายละเอียดของสินค้าใส่สินค้าเงี้ยอันนี้อาจจะทำได้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนของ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 กฎอีกทีนึงอันเนี้ยกฎออกมาเนี่ยบางคนบอกว่าทำได้บางคนบอกทำไม่ได้ผมบอกเลยให้เพื่อนๆเอาวัดเอาไว้ห้าสิบ ห้าสิบเนาะเอาวัดเอาไว้ห้าสิบ ห้าสิบอย่าเพิ่งไปไปเชื่อกฎมากหรือว่าอย่าไปกลัวกับกฎมากเอออย่าไปเชื่อคนใดคนหนึ่งมากอ่ะ เพื่อนๆรอให้กฎมันออกมาก่อนแล้วเราจะได้รู้แหละว่ามันเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวก็โดนกันหมดทั่วหน้าแหละครับเพราะว่าอะไร กฎมันโหกฎมันเยอะอ่ะกฎมัน แปดเก้า ข้อตอนนี้มันยิบย่อยหมดเลยนะครับไม่รู้ใครโดนข้อไหนบ้างผมยังกลัวเลย อันนี้เขาพูดถึง live stream นะครับโดยไม่มีสินค้าเนาะเอ่อแสดงสินค้านะครับก็คือให้นี่คือเขาให้เราหลีกเลี่ยงนะครับการแสดงสินค้าหมายถึงเอ่อสำหรับสินค้าที่ เป็นพวกเครื่องสำอางแสดงผลลัพธ์ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์หรือตัวอย่างอันนี้ต้องต้องมีการแสดงสินค้าที่มันชัดเจนนะครับมีวิธีการใช้สาธิตการใช้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จำเป็นนะเอ่อไม่ไม่ใส่รายละเอียดที่สำคัญควรอธิบายสินค้าไม่ว่าจะภาพหรือคำพูดอืมไม่ใส่รายละเอียดที่สำคัญก็คือควรอธิบายสินค้าไม่ว่าจะด้วยภาพหรือคำพูดอืมอาจจะมีรูปภาพขึ้นมาแล้วก็อธิบายหรือว่าเราใช้คำพูดอธิบายอย่างเงี้ยเนาะอีกอันหนึ่งก็คือไม่อนุญาตให้ใช้ภาพหรือภาพเคลื่อนไหวหรือว่าวิดีโอที่มันไม่เกี่ยวข้องเราเอาวิดีโออื่นมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็มีโอกาสโดนละเมิดได้ อ่ะกฎใหม่ออกรายวันนะเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันแล้วก็ศึกษาข้อมูลดีเข้าไปอ่านอีกทีนึงก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าวันที่สิบมันจะเป็นยังไงนะครับอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งปักใจเชื่อกูรูคนใดคนหนึ่งเพราะเวลามันเขียนอัลกอริทึมเนี่ยมันตีโจทย์มันตีโจทย์ไม่เหมือนกันนะครับโจทย์เล็กๆน้อยๆจุดเล็กๆน้อยๆบางทีมันไม่เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็ฝากไว้ตามช่องตุ๊กเอาไว้แล้วกันแล้วก็ฝากคอร์สเรียนกันไปนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับใครที่ยังทำนายหน้าของบ้านส้มบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านเขียวบ้านเหลืองไม่เป็นเนี่ยแล้วสนใจอยากทำผมแนะนำเลยนะก็ ทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์แล้วมาเรียนนะครับ คอร์สเรียนเดียวจบเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า นะจ๊ะทุกคน